หมอเกิดใหม่ตอนที่สิบห้า เฮ้ยหนาวเว้ย ได้เปิดฮีตเตอร์มั้ยเนี่ย สภาพเราเลวร้ายเป็นบ้า ทุกคนดูประหม่ากันหมดเลย เราจะแพ้ไม่ได้ เหวอจินฮยองนายไหวแน่นะ ดูเหมือนศพเลย วะไหว ทนไว้ นายทำได้นะจินฮยอง ถึงจะตายก็ไม่อยากรออีกปี เอาของลงโต๊ะให้หมด ฉันจะแจกข้อสอบให้ ห้ามเปิดจนกว่าประกาศจะสิ้นสุดลง แล้วก็ห้ามโกงเด็ดขาด นะนี่เธอน่ะ ไหวไหมน่ะ ดูไม่ดีเลย ผมไม่เป็นอะไรครับ รีบๆแจกข้อสอบเถอะ แต่แต่ว่าผมจริงจังครับ ถ้าไม่ไหวผมจะแจ้งให้ทราบ ถ้าเกิดขึ้น ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็แจ้งให้ฉันทราบแล้วกัน ครับ แล้วการสอบแรกก็เริ่มขึ้น ทดสอบความเข้าใจในการฟัง การสอบความเข้าใจกับคณิตศาสตร์ของ ซี เอส เอ ที ยากกว่าปกติมาก มีบางคำถามที่ฟังยากด้วย ขนาด ยี่สิบ ปีแล้วยังจำบางข้อได้อยู่เลย แต่ก็นะ ถ้าเราจำไม่ได้ก็เท่ากับว่านั่งที่นั่งอ่านมานั้นสูญเปล่า โอ๊ย ทนอีกนิด ยังไงก็ไม่อยากรอปีหน้า เราเรียนมาแปดปีเพื่อจังหวะนี้เลยนะ ยังจะต้องมานั่งรออีกปีเหรอ ยังไงก็รับไม่ได้ แค่นี้ไหวน่า อดทนไว้ หลังจากสอบวิชาที่สองคณิตศาสตร์เสร็จ ผมก็นอนหมดสภาพคาโต๊ะเรียนตลอดทั้งพักเที่ยง แน่นอนว่าข้าวกล่องที่แม่ทำมาให้ก็ไม่ได้แตะ จินฮยองนายไหวแน่นะ ไปโรงพยาบาลจะไม่ดีกว่าหรอ ทำไงดี จริงด้วยสภาพนายดูไม่ได้เลย ถ้าเกิดเรื่องขึ้นจะทำยังไง ฉันไม่เป็นไร ถ้าห่วงฉันก็อย่าชวนฉันคุยแล้วปล่อยให้ฉันนอนพักเถอะ ดูสิมันน่าหมั่นไส้จริงๆ เขาป่วย ปล่อยเขาไว้คนเดียวเถอะน่า วิชาที่สามภาษาต่างประเทศ โอ๊ะโอ๊ย เป็นอะไรไปเธอไหวแน่นะ บะบะผมไหวจริงๆนะ เวรเอ้ย ปวดท้องกว่าทุกทีอีก คงไม่ใช่ว่าเกิดภาวะโลหิตเป็นพิษจากกระเพาะทะลุหรอกนะ ถ้าโลหิตเป็นพิษกระจายไปทั่วร่าง มันจะร้ายแรงเอาได้ เพราะแรงดันเลือดจะลดต่ำอยู่ในระดับที่เป็นอันตราย ไปโรงพยาบาลดีมั้ยนะ แต่ก็พอทนได้อยู่ ข้อสอบที่ทำไปก็ไม่ได้แย่ ไม่ ไม่เป็นไร เราพอจำได้อยู่ เรายังจำคำถามจากยี่สิบปีก่อนได้ เราจำความรู้สึกนี้ได้ เราแค่ต้องทนให้ได้ อีกหนึ่งวิชาหลังจากนี้ เราไม่อยากทิ้งโอกาสนี้ไป ลองวิจัยฉุกเฉินดูดีกว่า การหายใจปกติ ชีพจรล่ะ ประมาณ ร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาที ชีพจรปกติอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที ชีพจรเราเต้นเร็วมาก เส้นเลือดที่คอกับต้นขาปกติดี ปัญหาอยู่ที่เส้นเลือดข้อมือกับเท้า เต้นปกติแล้ว ยังไม่ฉุกเฉิน อีกแค่วิชาเดียว ทนอีกหน่อย เราแค่ต้องทนอีกนิดเดียวเท่านั้น จินฮยองไหวไหม จินฮยอง คิม จินฮยอง มีอะไร รถพยาบาล เร็ว เร็วเข้า อ่ะ อืม ทนไว้ก่อนนะ นี่ใครก็ได้ โทรเรียกหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งเก้าเร็ว เรียกอาจารย์มาด้วย จบ จะจบสักที นะในที่สุดก็ได้พักแล้ว เกิดอะไรขึ้น อ่ะ โอ๊ย นี่มัน แม่ครับ จินฮยองเจ้าลูกบ้า ทำไมถึงได้ทำอะไรบ้าๆโดยไม่สนชีวิตแบบนี้กันฮะ แม่ ข้อสอบน่ะ เอาไว้ค่อยไปทำปีหน้าก็ได้ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นแม่กับพ่อจะทำยังไง ขอโทษครับ ขอโทษจริงๆ เกือบไปแล้วนะ รู้ไหม กระเพาะอาหารทะลุกับเยื่อบุช่องท้องกำลังอักเสบ ถ้าช้าอีกหน่อย ได้เลวร้ายกว่านี้เยอะมากแน่ เกือบจะตายเพราะโลหิตเป็นพิษแล้วไหมล่ะ ที่รอดมาได้ก็เพราะยังหนุ่ม คราวหน้าถ้ามีเรื่องแบบนี้อีกแล้วก็ แม่ไม่ยกโทษให้แน่ ใช่ไหมคะ คุณ เจ้าเด็กนี่ ไว้เราออกโรงพยาบาลเมื่อไหร่ เราต้องนั่งคุยกันอีกยาว ขอโทษครับพ่อ การผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดี นอนพักฟื้นอีกไม่กี่วันก็หายแล้ว คราวหน้าถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นอีก ให้มาที่โรงพยาบาลทันที ห้ามทำเรื่องงี่เง่าแบบนี้อีกล่ะ ขอบคุณครับคุณหมอ เฮ้อ โชคดีที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น จากที่เคยสอบ ซี เอส เอ ที มาทั้งหมดห้ารอบ รอบนี้เป็นรอบที่ยากที่สุดเลยอย่างไม่ต้องสงสัย จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ